วบรรณาได้แต้ม ก็ครับทีมชมรมตะกร้อวานอนเอของและนอก
ทีมชมรมตะกร้อวานอนเอขอเวลานอกครับ ลูกนี้เกรงใจกันนะครับ
<laughs> อ้าปากค้างเหรอ อืม
ในคู่ต่อไปนะครับ คุณละคำ ตีตียืนมา อ้าวคุณละคำนะครับกับน้องระดานะครับ
อ้าปากค้าง
อ่านะครับ
เวลาครับ
วอร์มรอนะครับนี่คุณละคำยังไม่พอ <laughs> ค่าเพื่อเติมลูกนะครับสำหรับเจ้าบีนะครับอ่าพูดหยอกล้อนะครับนะเป็นเพื่อนกันนะครับ
ออก สิบสองสิบ
สองต่อสิบ ดูว่า ครัวบ้านนาจะเสิร์ฟ โยกเข้ามา
โอ้
โอ้
ได้แต้ม
ลูกนี้
โอ
เตะออกไป้นะครับ
ย
โอ้ครัวบ้านนา ขึ้นนำไปสิบสามต่อสิบแล้วนะครับ
ครัวบ้านนาเสื้อสีน้ำเงินนะคะ
ดูว่าอีกหนึ่งแต้มจะล็อกได้ไหมสำหรับชมรมตะกร้อวานอนเอ
สิบสามสิบ
สีเหลืองนี่ชมรมตะกร้อวานอนเอนะคะ
สิบสามต่อสิบ
ทีมของลุงพลป้าแตนอีกทีมนึงนะคะ อืม
โยกลูกนี้
โอ้
เตะ
ตะกร้อวานอนเอได้แต้ม
หมื่นนะลูกหมื่นนะหมื่นหมื่นหมื่น
อ๋อชมรมตะกร้อวานอนเอได้แต้มนะครับ ลูกนี้
ลุ้นหมื่นลุ้นหมื่นลูก
เตะโดนบล็อกแต่ลงฝั่งครัวบ้านนานะครับ ไล่มาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสาม แต่ก็อยู่ในมือของวานอน
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสาม สิบเอ็ดต่อสิบสามวานอนเสิร์ฟมาเอา
ลุ้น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 โอ
แล้วก็ได้หนึ่งแต้มมาครับ
ก็วันได้แต้ม
้
จากเกมเสิร์ฟของตัวเองนะครับวานอนยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับสำหรับทางวานอนนิวาส
สิบสองสิบสาม
แต่มาที่สิบสองต่อสิบสาม วานอน
อ๋อหัวปนาได้แต้ม
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะครับหัวบ้านนาขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ เป็น match point ของครัวบ้านนา ดูว่าวานอนนิวาส จะทำแต้มได้ไหมจากเกมเสิร์ฟของตัวเองนะครับ
อีกแต้มในเกม
เพื่อที่จะ
สิบสองสิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่ เสิร์ฟลูกนี้ ตีบอลมายังอยู่เตะลูกนี้เรียบร้อยเอาแล้วนะครับ
ได้แต้ม
วานอน
จบ
ยังไม่ตายนะครับ เอายังอยู่ในเกมมีโอกาสล็อกอีกหนึ่งแต้มจะไล่ไปตีเสมอครัวบ้านนาได้ ส่วนครัวบ้านนาขออีกหนึ่งแต้มก็จะเกมทันทีนะครับผ่านเข้ารอบ แปดทีมสุดท้ายทันทีนะครับตามหลังทีมลุงพลเข้าไปทันทีนะครับสำหรับครัวบ้านนาถ้าได้แต้มนี้ ถ้ายังไม่ได้มีการเดียวเกิดขึ้นนะครับในเซตนี้นะครับ แต้มนี้เป็นแต้มสำคัญของเกมนี้นะครับ
สิบสี่สิบสาม
อุ้ยสิบสี่สิบสามเนอะสูสีมากเลยด้วยโอ้
โยกขึ้นมานี้ โอ้
ยออก
ครัวบ้านนาได้
นะครับ
ออกค่ะ
แต้ม
และแล้วก็เป็น
เกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
ทางด้านครัวบ้านนานะครับ
สรุปผลการแข่งขันทีมครัวบ้านนาชนะชมรมตะกร้อวานอนเอด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับโอ้สู้กันแบบสมศักดิ์ศรีนะครับไม่มีใครยอมแพ้ใครนะครับ
สูสีมาก
ก็เป็นทางด้านครัวบ้านนานะครับผ่านเข้ารอบ แปดทีมสุดท้ายนะครับ ไปนะครับ อ่าชมรมตะกร้อวานอนเอนะครับมารับรางวัลปลอบใจนะครับ รับรางวัลปลอบใจจาก ลุงพลนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับนี่แพ้ก็ยังได้รางวัลปลอบใจนะครับมามานะครับเชิญนะครับทีมชมรมตะกร้อวานอนเอมามานะครับในนามเสื้อของ ลุงพลป้าแตนนะครับถึงแพ้ก็ยังมีรางวัลปลอบใจนะครับ นะครับขอเสียงตบมือให้กับลุงพลอีกสักครั้งนะครับนี่นะครับมีรางวัลปลอบใจให้กับ ทีมที่แพ้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม